การฝึกนักเรียนแพทย์ทหารก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลักสูตรของวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเพื่อที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้อย่างทันท่วงทีในภาวะการที่ฉุกเฉินนะครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
เร่งรัดเวลาด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้น้ำป่ากำลังจะมา
เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บในภาวะฉุกเฉินของการฝึกภาคปฏิบัติวิชาเวชปฏิบัติการยุทธและฝึกปฏิบัติเพชรราวุธนักเรียนแพทย์ทหารวิทยาลัยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าในพื้นที่อ่างเก็บน้ำจักรพงศ์เขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีการจำลองฝึกรับมือสถานการณ์อุทกภัยและภัยพิบัติด้วยการเข้าไปค้นหาผู้บาดเจ็บในพื้นที่พร้อมทั้งปฐมพยาบาลเบื้องต้นซึ่งการฝึกจะให้นักเรียนแพทย์ทหารแยกผู้บาดเจ็บออกเป็น3ระดับคือสีแดงบาดเจ็บหนักสีเหลืองบาดเจ็บปานกลางและสีเขียวบาดเจ็บไม่มากหลังจากนั้นจะตัดสินใจเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่โดยเร่งด่วน
สนับสนุนทีม
นี่เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับทำให้นักเรียนแพทย์นะครับที่ฝึกภาคปฏิบัติครับต้องมีการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุภัยพิบัติในพื้นที่ครับและนำออกมาเพื่อรักษาในพื้นที่ปลอดภัยครับ การฝึกตัดสินใจในพื้นที่เกิดภัยพิบัติที่มีภาวะกดดันเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ทำให้นักเรียนแพทย์ทหารได้เรียนรู้และเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์จริงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตและทำให้พร้อมเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ทันเวลา
ในปัจจุบันเนี่ยชุดนี้เขาเรียกชุด MERT หรือว่าเมื่อมี ภาวะฉุกเฉินเนี่ยพวกนี้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นการฝึกในพื้นที่จริงเนี่ยทำให้คนของเด็กของเราเนี่ยสามารถเข้าใจการเข้าสู่พื้นที่มันไม่ได้เหมือนกับฝึกในห้องที่เรียบๆในตึกถูกไหมมันก็จะลงมาของจริงมันต้องเงี้ยมีต้นไม้ทับมีอะไรกองอยู่เพราะฉะนั้นเด็กก็จะนักเรียนแพทย์ทหารที่จะจบเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจว่าสถานการณ์จริงเป็นอย่างนี้ในการเตรียมอุปกรณ์เข้ามามีอะไรบ้างกว่าจะมาได้เขาต้องผ่านพื้นที่ที่ยากลำบากเช่นกันในการที่ช่วยกันทำงานแต่จะเห็นได้ว่ามันมีการทำงานร่วมกับ พลเรือนด้วยได้ฝึกด้วยอันนี้ถือว่า ดีเพราะของจริงเป็นอย่างนี้จริงๆ
เช่นเดียวกับการจำลองฝึกรับมือสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศที่นักเรียนแพทย์ทหารต้องถูกกดดันอย่างหนักจากชาวบ้านหลังรับผู้ป่วยที่ถูกยิงมารักษาแต่เกิดเสียชีวิตจนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดความไม่พอใจและต้องการเข้าดูแลผู้บาดเจ็บ ซึ่งผู้ฝึกทุกคนต้องรู้จักเจรจาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงที่ตามมาภายหลัง นักเรียนแพทย์ทหารที่เข้าร่วมฝึกยอมรับว่าการฝึกครั้งนี้ได้ทบทวนความรู้ที่เรียนมาและได้ฝึกสภาพจิตใจในภาวะกดดันการเป็นผู้นำความสามัคคีในหมู่คณะซึ่งการฝึกทั้งหมดก็สามารถนำออกไปใช้งานได้จริงในภาคสนาม
ก็ถือเป็นเรื่องดีครับก็ ทำให้เรามีความสามัคคีมากขึ้นนะแล้วก็เป็นการทบทวนในวิชาที่เรียนไปทั้งหมดตลอด 6 ปีนะครับโดยการฝึกเนี่ยสามารถใช้ได้จริงทั้งหมดส่วนเรื่องการต่อยอดนั้นเราก็อาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับต่อไป
ทำให้เข้าใจถึงบทบาทของแพทย์ทหารอย่างแท้จริงนะคะว่าแพทย์ทหารที่แท้จริงเนี่ยบทบาทเป็นยังไงแล้วก็ขีดจำกัดของมันเนี่ยก็คือพวกอุปกรณ์รักษาทางการแพทย์เนี่ยจะไม่เหมือนกับที่ในโรงพยาบาลนะคะคือจะมีจำกัดแล้วก็มีปริมาณที่น้อยนะคะต้องใช้ให้อย่างเพียงพอกับคนไข้คนอื่นๆต่อไปที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมาค่ะ
นอกจากการฝึกเผชิญภัยพิบัติและการรับมือสถานการณ์ความไม่สงบแล้วนักเรียนแพทย์ทหารต้องฝึกเรียนรู้ในการช่วยชีวิตคนในจุดพื้นที่คับขันจากทหารแนวหน้าที่ได้รับบาดเจ็บในสนามรบซึ่งต้องตัดสินใจเลือกผู้บาดเจ็บที่มีอาการหนักที่สุดเคลื่อนย้ายทางอากาศเพื่อส่งไปรักษาในพื้นที่สถานพยาบาลที่มีขีดความสามารถทางการแพทย์มากขึ้น
นักเรียนจะได้มีโอกาสฝึกในกรณีที่เมื่อเกิด สงครามจริงๆแล้วจะเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บผู้ที่มีอาการรุนแรงต่างๆได้อย่างไรมีการส่งกลับทั้งทางรถยนต์มีการส่งกลับทั้งทางด้านเฮลิคอปเตอร์แต่ณขณะนั้นณเวลานั้นจำเป็นที่จะต้องให้การช่วยชีวิตคนแม้ว่าจะไม่มีความสมบูรณ์ของทรัพยากร
การจำลองฝึกช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในสถานการณ์คับขันถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนแพทย์ทหารที่จะใช้ความรู้ทางการแพทย์เพื่อรับมือกับปัญหาและรักษาผู้บาดเจ็บได้ทันเวลาเพราะในอนาคตพวกเขาเหล่านี้คือบุคคลสำคัญที่จะช่วยรักษาชีวิตของคนอีกหลายคน พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน